สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ แล้ววันนี้อยู่กันที่ Skill Up Center ค่ะ
Center ค่ะ
Skill Up Center นะคะ คือสถานที่ที่เอา น้องๆนะคะ มาฝึก เรียนรู้ทักษะผ่านประสบการณ์เนาะ
และกิจกรรม
ผ่านกิจกรรม แล้วก็ให้ทักษะเหล่านี้ติดตัวเด็กไป มันจะต่างจากการที่มานั่งเรียนแล้วว่าผ่านสมองไป
จำอ่ะจำ
อันนี้น้องๆจะจำให้เป็นประสบการณ์ที่ดีในประสบการณ์ที่ดีให้น้องเอาไปใช้ยันโตเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์การรีวิวของเล่นทุกชิ้นใน
ว่า รีวิว
Skill Up Center อันนี้ก็เป็นของเล่นไม่ถือว่าเป็นของเล่นที่วิชาการไหมก็วิชาการระดับหนึ่ง
ใช่ ไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นด้วย
ไม่ต้องทุนเยอะ แล้วก็ดูทัดหน้าตาไม่ค่อยวิชาการเท่าไหร่นะคะ อันนี้เรียกว่า Stroop Color Word Interference Test นะคะ จริงๆเป็นการทดสอบด้วยซ้ำ
อืม
สำหรับวิธีการเล่นอันนี้คืออันแรกเนี่ยเขาจะมีคำแล้วก็มีสีของคำมาให้
อ่า
ล็อตแรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตรงกันก่อน
ตรงกับสีที่เขียนไว้
ตรงกับสีที่เขียนไว้ก่อนนะ
green
เราจะมีทั้งหมด4สีด้วยกันก็ yellow
yellow
พอคราวนี้เราจะให้บอกคำหรือบอกสีเราจะเป็นคนเลือก
อืม อืม
คราวนี้มันจะมาในเวอร์ชันนี้
ถ้าอย่างเงี้ยให้บอกสีที่เห็นอย่างเงี้ยแบบ
หรือก็ต้องตอบว่า green แทนที่จะต้องตอบว่า
แบบ green
red
เออ
yellow อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันจะต้องสลับไปสลับมา
ใช
นี่คือวิ่ธีการเล่นอันนี้และที่พิเศษกว่านั้น อันนี้เป็นของ Skill Up นะคะ ที่เดียวเท่านั้น
ก็จะมีอันที่เป็น เรนโบว์เป็นสีแบบต่าง
rainbow แบบนี้ อันนี้ให้น้องๆคิดเองว่าจะทำท่าอะไร
ๆทำท่าอะไร
อันนี้ก็จะฝึกถึง คืออันแน่นอนแหละน้องต้องจำกติกาได้ว่าเราให้บอกศัพท์หรือบอกอะไร
อืม
และต้องหยุดยั้งตัวเองด้วยเพื่อไม่ให้เหมือน ไม่ให้มันพูดไปเลยอ่ะ
บอก
มันต้อง
เออ
ยั้งตัวเองนิดนึงว่าฉันจะบอกต้องบอกสิ่งหรือฉันต้องบอกคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือจุดประสงค์ของการเล่นอันนี้ แม้กระทั่งในผู้ใหญ่เราก็สามารถเล่นอันนี้ได้นะ
ใช่
เราจะเห็นว่าเด็กคนนี้มีความยับยั้ง
คือ ทางใจอะไรแค่ไหน
พฤติกรรมตัวเองแค่ไหนด้วยนี่คือ
คือเนี่ยมันจะมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยคือถ้าอย่างเราอ่ะถ้าคนโตนะหมายถึงว่าคนโตเล่นภาษาไทยอ่ะเราจะรู้สึกว่ายากกว่าเพราะว่าเราคุ้นชินกับคำแบบแดงเขียวม่วงน้ำเงินอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าของเราที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะสอดแทรกภาษาอังกฤษให้น้องๆด้วยแม้ว่ามันอาจจะยากในช่วงแรกๆที่น้องก็จะแบบว่าบางคนเขาไม่ได้รู้หรือแบบยังไม่ได้เรียนมาขนาดนั้น
ฝึกภาษาอังกฤษ
การอ่านอะไรพวกเนี้ยก็เหมือนช่วยให้เขาจำแล้วก็แบบเหมือนเห็นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
จำคำศัพท์แล้วก็ส่งเสริมการอ่านด้วยแล้วน้องจะรู้สึกมันคือการเล่นเกมไม่ได้บังคับให้เขาอ่านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ให้เขาอ่านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะแบบว่าลองดูว่าน้องแบบเออ
จดจำกติกาได้ไหม
เออได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู
แล้วก็มีความยับยั้งพฤติกรรมตัวเองมากแค่ไหนก็ใช้เทสตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ถ้าน้องคล่องๆหมายถึงว่าน้องคล่องๆภาษาอังกฤษคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นน้องคล่องๆใช้เป็นภาษาไทยก็ได้ลอง
หรือเพิ่มคำศัพท์เพิ่มสีเพิ่มอะไรอ่ย่างงี้ก็ได้ค่ะเพิ่มความยากขึ้น
เออ ใช มัน เนี่ย search ตามหาตามไอ้นี่เลย
เขียนว่าเดี๋ยวเขาเขียนให้ Stroop Color
ว่าเออเด็กเลอร์ได้เลยก็มันก็จะมีขึ้นให้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย
เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องๆเข้ามาจะได้ทำหรือรอกลับบ้านจะได้เล่น
ใช่ อืมได้เล่น
เนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่นักจิตวิทยาที่ Skill Up Center แนะนำค่ะเราไปดูของเล่นชิ้นต่อไปกันดีกว่าในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อไปกันดีกว่า บ๊ายบาย